ปีนี้ไม่พ้นดราม่าจนได้ในเมื่อคุณผู้ชมเพราะที่สระบุรีมีรายหนึ่งเกิดอาการฉุนจัดนะครับเพราะเด็กแถวบ้านจุดประทัดเสียงดังหนุ่มรายนี้ก็เลยคว้าปืนออกมายิงขึ้นฟ้าซะเลย
อืม อ่า
ปังปังสองนัด
อันนี้เขาห้ามนะผิดกฎหมายเนี่ยนะคว้า
ค่ะ
ใช่ใช่
ปืนมายิงขึ้นฟ้าเพราะว่าที่ใต้อะยิงขึ้นฟ้าฉลองป้างป้างป้างแต่ไม่รู้ใครยิงแต่กระสุนลงมาทะลุขา
อืม เนี่ย
คนที่นอนอยู่ในบ้านความแรงเท่ากับยิงปืนใส่เลยนะ
ใช่
อืม
ฮะเรื่องราวนี้คุณธินกรได้นำมาเผยแพร่เอาไว้ซึ่งคุณธินกรคนเสื้อดำที่อยู่ในคลิปนี่คนนะครับ
เมื่อกี้คุณธินกรคนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเสื้อละ
เป็นเพื่อนบ้านที่บ้านอยู่ติดกับผู้ก่อเหตุนะคุณธินกรเล่าว่าตนขับรถยนต์ไปซื้อประทัดพลุดอกไม้ไฟในตัวเมืองสระบุรีเพื่อจะนำมาจุดฉลองในช่วงกลางคืนเขาดาวนะครับต่อมาช่วงเย็นลูกชายและเด็กข้างบ้านนำประทัดมาจุดเล่นกันหน้าบ้านนะครับสักพักตนก็ได้ยินคล้ายเสียงปืนดังขึ้นสองนัดจึงเดินออกมาดูก็เห็นผู้ชายคนข้างบ้านกำลังเก็บปืนพกที่เอวตนจึงถามว่า พี่ยิงปืนทำไมนะครับ
แต่คนที่ไปถามก็ใจถึงนะ
แล้วดูทรงคนที่ไปถามดินึกว่าเป็นผู้ก่อเหตุไม่ใช่นะ
เขาถือปืนอยู่ยังไปถามพี่ยิงทำไมอ่ะ
น่ากลัว
เขาบอกว่าชายเพื่อนบ้านที่ก่อเหตุมีอาการเมา
ไม่กลัวเขา
อ่า
ทางด้านคุณธินกรก็คิดว่าน่าจะเกิดจากการรำคาญที่เด็กจุดประทัดเสียงดังเพราะคุณธินกรเองไม่เคยมีปัญหากับชายเพื่อนบ้าน
โอ้ใจถึง
อืม
คนนี้มาก่อนและไม่เคยพูดคุยกันด้วยคุณธินกรก็เลยโทรแจ้งตำรวจนะครับเพราะมองว่าไม่สมควรยิงปืนบริเวณนี้ในหมู่บ้านมีเด็กวิ่งเล่นกันเป็นจำนวนมากลูกกระสุนอาจจะพลาดไปถูกเด็กและชาวบ้านก็ได้เพราะว่าเขาเตือนตลอดเวลา
เนี่ย
แล้ว
ว่าปีใหม่นี้ห้ามเอาปืนออกมายิง
อืม
เป็นพี่พศอะถ้าข้างบ้านพี่เขาเอาปืนมายิงพี่กล้าถามไหมยิงทำไม
โอ้ใครจะไปยาคายุ่ง
ไม่กล้าเดี๋ยวมันยิงฉันนะสิ
ใช่แค่จุดประทัดคุณพจน์อานนท์ก็ไม่โอเคแล้ว
ใช่
ขนาดอยู่ในบ้านเรายังเกิดอันตรายได้เลยบางทีปืนมันขึ้นไปมันไม่ได้หายนะลูกปืนอ่ะมันตกลงมาเอง
เดี๋ยวมัน วิ่งลงมามันวิ่งกลับลงมา
แล้วไม่ได้ยิงแค่นั้นนะคือคุณดำรงเนี่ยเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะเขาให้การบอกว่าช่วงเย็นวันนั้นนะตัวเองไปกดน้ำที่ตู้หน้าบ้าน
ครับ
น่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะตอนกดน้ำอยู่ก็เห็นผู้ก่อเหตุเนี่ยถือปืนมาที่หน้าบ้านตัวเองแล้วยิงขึ้นฟ้าก่อนหน้านั้นแล้ว2 นัดจากนั้นนะยังเดินตามคุณดำรงมาที่บ้านและยิงที่หน้าบ้านคุณดำรงอีก2 นัด
โอ้โห
นี่คือตอนนี้ตำรวจรวบตัวแล้วนะแล้วก็แจ้งไป3ข้อหานะโดนไป3ข้อหา1คือมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต2พกพาอาวุธไปในเมืองแล้วก็หมู่บ้านหรือที่สาธารณะโดยที่
น่ากลัว
เปิดเผยนะฮะมันไม่เป็นเหตุอันควรนะ3ยิงปืนซึ่งใช้แบบว่าเป็นที่ก่อเหตุในหมู่ชุมชนอะไรเงี้ยเขาไม่ให้ทำนะคะพร้อมกับยึดอาวุธปืนมันเป็นปืนสั้นถูกไหมเฮียรีวอลเวอร์
ครับ ใช่
ใช่ไหม.38นะจำนวน1กระบอกแล้วก็ปลอกกระสุนปืนนะคะ.38ที่ใช้ยิงไปแล้วเนี่ยจำนวน6ปลอกต่อมาญาติผู้ก่อเหตุนะคะได้ใช้เงินสด 30,000 บาทประกันตัวไปนะคะ
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง